เอามาครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
น้ำตัวอีกสักทีหนึ่ง
ครับผม ชื่อซีครับ
ผมคีนครับ
วันนี้เรามาร่วมเดินพรมงาน
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ แฟนๆเยอะเลยไหม
ครับผมเยอะมากครับตื่นเต้นเหมือนเดิมครับถึงแม้ว่าเราจะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จริงๆเราก็เคยเดินพรมมาหลายงานแล้วนะ
เออ แล้วก็เดินเดินมาแบบ3 4 5งานแล้วแต่ว่าก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมใช่เพราะว่าเจอแฟนคลับด้วยอะไรด้วยครับผม สนุกดีครับ
ยังไง ยังไงคีนยังไงลูก
เก่งครับเห็นเขาโตขึ้นแล้วก็ภูมิใจใช่
แล้วเราล่ะยังไง
เราก็ต้องไม่รู้ว่าคนอื่นภูมิใจไหมแต่เราก็มีคนชมอยู่บ้าง
พอแรกๆพี่ยังจำได้ว่าแรกๆอ่ะ
อืม
ครับ
ซีจะเขินมาก
ใช
อ๋อ่เขินเขินใช่ใช่
ตอนเดินพรม
ตอนนี้ไม่เขินตอนนี้สู้
เขินแล้ว
เนี่ยพี่เมื่อกี้เพิ่งสู้มาเอง สู้ผมด้วย
สู้วงใหญ่
ผมสอนว่าเออเนี่ยให้สู้คนนะสู้ทุกคนสู้ผมคนแรกเลย ซึ่งก็ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าสู้ผมก็ได้แต่ว่าอย่าสู้ใครก็พอ พูดอะไรไปอ่ะ ครับผม
อ่ะอุ๊ยอ่ะพูดถึงเรื่องซีรีส์เราซะหน่อยมูเตเลิฟค่ะเป็นยังไงบ้างใกล้แล้วนี
ครับผม มู ใ
่
โอ้
ช่ครับใกล้แล้ว
ตอนนี้กำลังร้อนแรงเลย
เออ
จุ๊บแล้วตัดจบเลย
อะไรร้อนแรงอะไรร้อนแรง อะไรร้อนแรง
อะไรร้อนแรงอากาศไง
อากาศร้อน
อากาศร้อนอากาศร้อน
ตอนถ่ายอ่ะตาหยีมากเลย
ใช่ไหมเพราะมันแบบมัน outdoor กัน
ใช่
มัน pool party ไงเออมันก็เลยแบบตา
ตาเนี้ย ตาแสบตามากใช่
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับ
ใกล้จบแล้วใกล้จบ
เราได้
ใกล้จบแล้ว
สนุกสนุกครับผมโดยรวมแล้วสนุกมาก
ได้
โดยเฉพาะตอน3ยิ่งสนุก
ใช
ตอน่ 4ผมบอกเลยพรุ่งนี้สนุกกว่าเดิม
ไม่ใช่พรุ่งนี้ วันจันทร์นี้
เอาวันจันทร์
ใช่ใช่วันจันทร์
อุ๊ยอยากดูแล้วไงเลยพูดพรุ่งนี้
เอ้ย
ร้อนไม่ใจร้อน
เออใจร้อนใจมันร้อน
ใจมันไม่อยู่กับตัวแล้ว
ใจไม่อยู่กับตัวใจอยู่ที่ไหนคะ
ครับ
ไม่รู้
เออ
ช็อต feel เลยเหรอ
โอ้โห
ช็อต feel เพราะอากาศ
ปัดพี่ทิ้งแบบ
ใช่
ร้อย อ่ะเราคืออันเนี้ยเราได้ดู feedback บ้างไหมที่แฟนๆเขาเป็นยังไง
ดูครับ
ดูดูครับ
นี่นักปั่นเทรนมืออาชีพนะครับคนนี้ไม่ธรรมดาผมปั้นมากับมือนี่
ใช่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
นี
โดยเฉพาะตอน3คือคนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น
่ ใช่แสนเคแล้วเป็นแสนเคแล้วสวิตใช่ครับ
ดีใจครับผมดีใจมากดีใจมากที่แบบ
แล้วเป็นยังไงอ่ะบทบาทของเราในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
บทบาทของเราในเรื่องนี้ ยากครับถึงแม้มันจะดูว่ามันใกล้ตัวพวกเรามากสองคนแต่ว่ามันยากในการที่ทำอะไรครับ
ของคณิตศาสตร์โอลิมปิกเนาะ
เออมัน ผมไม่ได้ยากตรงนั้น
จริงๆผม
มันยากตรงไหน
จริงๆผมก็เคยสอบแข่งมาแล้วเหมือนกันนะ
เออ มันไม่
แต่ผมได้เหรียญทองแดง
เออ
ก็ถือว่าเราเคยได้เหรียญมาแล้วไง
ใช
ใช่เราเคย่ได้เหรียญมาแล้ว
ใช่ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็ ทำได้ดีนะ
ใช่
ที่ยากมันน่าจะแบบเป็นเรื่องแบบการแสดงให้มันมีมิติ
ใช่มากมากกว่าแบบนิ่งๆแต่ว่าต้องมีอะไรบางอย่าง
ใช่ต้อง ทำนี่ยังไงให้ดูน่าสนใจ ผมว่าต้องแบบว่าทำยังไงให้ดูว่าเราแบบ
อืม
ทำไมดูคิดตลอดเวลาอะไรมันความยากใช่แต่เรื่องโอลิมปิกมันง่ายเนาะ
แต่ถ้าว่าด้วยความนิ่งในเรื่องเราไม่ห่างคำว่านิ่งไปไกลเลยเหมือนกันเนาะ
ใช่ ในเรื่องนิ่งนะครับพี่ไม่นิ่งจริงเหรอ
นี่คนนิ่งอยู่ตรงนี้
นี่
ไอ้นิ่งแต่ผมว่ามัน
นี่นิ่งสุดอืม
คนนิ่งอยู่ตรงนี้นะ
ก็นิ่งกว่าเดิมนะพี่
โอ้นิ่งกว่าเดิมเนาะ
กับแค่ที่แกกับหมูใช่ไหมใช่ไหมโอเค
โอเคห มูจะค่อนข้างแบบอ่ะนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าเราบอกว่าดูโตขึ้นแล้วด้วย
ใช่ครับใช่
เป็นอีก part หนึ่งโตขึ้นแล้วกัน
อีกพันหนึ่งใช่
ใช่เห็นอีกมุมหนึ่งครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างว่าแบบแฟนๆแบบเขาก็เริ่มหันเห็นให้เราขึ้นเรื่อยๆในทุก
อืมอืม
ใช่ครับ
part เลยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไง
โอ้ดีใจมากดีใจมากที่พอเราไปเห็นแล้วแบบมีแฟนคลับโอ้มาแบบชอบเราเราเห็นในโซเชียลอะไรเงี้ยโอ้มาทำคลิปมาทำอะไรเรารู้สึกว่าแบบ
ก็ดีใจครับ ทุกคน
เอ้ยเราก็
อะไรก็อะไร
เราก็
เราก็ famous อยู่นะ
มีของนี่นะเออ
ก็มีของ
เราก็ สักมีสักหน่อยอยู่เออ
สอนไม่สู้คนสู้ทุกอย่างในตอนนี้
ก็ถือว่าแบบเรามีแฟนๆที่คอย support
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่ โดยรวมแล้วภูมิใจมากครับ
นี่
รู้สึก
ดูรุมรู้ไม่ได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 ้
แต่ก็คือเออ
เออใช่ใช่
บอกแล้วยิ่งอยู่ด้วยกันมันยิ่งได้ของกันและกันไป ไม่เลยนะยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วไปซึมซับนิสัยของกันและกันไปใช่ใช่
ซึมซับอะไรเข้ามาบ้าง
ผมนิ่งขึ้น
เออ
ไม่ใช่ถามเขา
กี่โมง
ไม่ค่อยเชื่อเลย
เออ
เท่าไหร่
ถามมากี่คนกี่คนไม่มีใครเชื่อเลย
แล้วเมื่อกี้ที่ตอบไปตรงนั้นว่าฉันนิ่งขึ้นคืออะไร
อ่ะไม่เห็นด้วยตัวเองไง แบบ คือคนอื่นไม่เห็นอาจจะไม่รู้ว่าเขานิ่งแต่จริงๆเขานิ่ง
แล้วเมื่อกี้พูดกี่โมง
แต่ว่า พูดตามพี่เขา
อ๋อโอเคโอเค โอเค
แต่ว่าเวลาอยู่ด้วย กันสองคนเราเห็นกันและกันมาก
it's okay
อ่าใช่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 ครับ
ใช่ใช่
เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ
ก็มีไม่เยอะมาก แต่ว่าเหมือนโตขึ้นโตขึ้นแบบเราสองคนก็โตขึ้น
อืมอืม
ใช่มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะนี้มากกว่าด้วยความที่แบบมีโตขึ้นทำงานแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ professional มากขึ้น
เออเพราะเรามีประสบการณ์เนาะ
อ่า yes
ประสบการณ์แล้ว
yes sir
ภูมิใจจริงๆไอเด็กนี่มัน
เทรนมาดี
เออ
มีของ
แล้วปีนี้ของเรานี่ไม่ใช่แค่มูเตเลิฟ
ครับผมฮะ ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่
มีให้ติดตามเร็วๆนี้แน่นอนกับเรื่องไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head นั่นเองครับ
ถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องใหม่
ก็เออ
สนุกสนานครับใช่สนุกสนาน
ครับผม ก็บอกเลยว่าเร็วๆนี้ครับผมรอติดตามดีกว่าใช่
ใช่ใช่
ใครครับผมใครที่คิดถึงมูเตเลิฟก็มาต่อเรื่องนี้ดีกว่า
เออ
ผมว่า
แต่ระหว่างเราก็ดูมูเตเลิฟไปก่อนเนาะ
ใช่ระหว่างรอดูมูเตเลิฟไปก่อน
ใช่และสามารถดูแค่ที่แกงได้ทุกตอนที่ทางวิวนะครับ
เพราะว่าเอากลับมาออน
ใช
ใช่ใช่ใช่ใครคิดถึงก็ย้อนไปดูก่อนก่อนที่เรื่องใหม่จะมา
่ ใช่ครับ พี่แกงน้องหมูครับจะได้ดูว่าพวกเราพัฒนาการไปได้ดีแค่ไหน
เป็นการทำงานกับพี่นิวเรื่องแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้
ค่อนข้างกดดันครับเพราะว่าเขาบอกว่าพี่นิวเข้มงวดดุ ไม่ปล่อยผ่านเลยผมรู้สึกว่ามันยากมาก ไม่จริงครับ พี่นิวสบายๆแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้ก็ค่อยๆค่อยๆ
ใช่
ค่อยๆทำให้มันได้เรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
ทำงานกับพี่นิวสนุกครับผมแบบว่าเหมือนเขาอยากให้มีความสนุกในกองพอเวลาเราแสดงออกมาหรือเราเล่นเล่นเป็นตัวละครนั้นเราจะมีความเหมือนแบบมีความสุขแล้ว
ใช่
ซีรีส์เรื่องนั้นมันจะสนุกครับผมใช่
ใช่ครับ
แล้วมวล ในกองมีอะไรบ้างคะกับ
โอ้
มวลในกอง
happy ฮะ
4 คน 4-5 คนหลักๆ2 คนนิ่ง2 คนพูด
เออ
พี่ไม่ต้องถามเลยว่าใคร
คนนิ่งคือผมกับพี่เซิร์ฟ คนไม่นิ่งคือซีและจาว่า
จริงเหรอ
ชอบตีกันนะครับชอบตีกัน
เชื่อ
เออ
ว่าพี่ยังพอเชื่อ
ผมนั่งอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยผมไม่แตะไม่ยุ่งใครเลย จริง นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน
ดูหน้าพี่ซีด้วย
เอาเป็นว่าไปถามอีกคนดีกว่าเออว่านิ่งจริงเปล่า
เอางี้อย่าถามจาว่าอันนี้ก็ไปเรื่อยเหมือนกันถามพี่เซิร์ฟให้พี่เซิร์ฟพูดไปเลยว่าใครเป็นใครไผเป็นไผ
เออ
โอเคงั้นถ้าอย่างนั้นฝากเลยค่ะว่าแฟนๆ
ครับผม
ฝากมูเตเลิฟแล้วก็ฝากซีรีส์ใหม่
ครับผม1 2 3
ครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่องมูเตเลิฟตอนหมอดูทักครับนะครับวันจันทร์นี้แล้วครับผมเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 ครับผมและรับชมย้อนหลังได้ทาง TrueVisions Now ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
เรื่องใหม่เรา
ครับผมก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับที่จะมาในเร็วๆนี้แล้วนะครับก็
แล้ว
ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม